เป็นเรื่องผีลุงพล ก่อนจะไปรับฟัง ผมขอ1ไลค์1แชร์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าต่อๆไป เรื่องนี้ส่งมาจากคุณโมด เรื่องราวนี้เกิดขึ้นนานมากแล้ว เมื่อประมาณ 30 ปีก่อน สมัยที่ผมยังเด็กมากๆ เหตุเกิดที่จังหวัดอุบลราชธานี หลังจากคุณพ่อกับคุณแม่แต่งงานกัน ก็ได้แยกครอบครัวออกมาอยู่กันที่บ้านเถียงนาที่ตากับยายยกให้ พ่อผมชื่อว่าพล ได้รู้จักกับคนต่างถิ่นคนหนึ่งที่มาได้แฟนอยู่หมู่บ้านเดียวกัน เขาก็ชื่อพลเหมือนกันด้วย โดยผมจะเรียกเพื่อนพ่อคนนี้ว่าลุงพล ลุงพลแกจะมีรูปร่างสูงใหญ่ ตัวมีกลิ่นสาบ และไม่ชอบใส่เสื้อ โดยปกติแกมักจะชอบชวนพ่อผมไปหากบ หาเขียดกันยามค่ำคืนบ่อยๆ ตกตอนเย็นก็ชอบมาคุยเล่นที่บ้านกับพ่อผมอยู่เสมอๆ มาทุกวันจนกลายเป็นเพื่อนที่สนิทกันเลยก็ว่าได้ เย็นวันหนึ่ง พ่อกำลังนั่งตกปลาอยู่ ก็ได้มองไปทางฝั่งนาของลุงพล เห็นแกยืนมองมาจากคันนา แต่ไม่ได้พูดอะไร ด้วยความที่สนิทกัน พ่อผมจึงตะโกนถามไปว่า ทำอะไรอยู่ ลุงพลก็หันมามอง พร้อมกับกวักมือเรียกพ่อผมจึงลุกเดินไปหา แต่ยังไม่ทันเดินไปถึง ตัวลุงพลแกก็หันหลังเดินกลับเข้าบ้านแกไป ซึ่งตอนนั้นกว่าที่พ่อผมจะเดินจากนาตัวเอง ไปยังนาของลุงพลก็เป็นระยะทางประมาณ 300 เมตร เมื่อพ่อผมเดินเข้าไปใกล้ๆ จึงได้เห็นเมียของลุงพลกำลังนอนคว่ำหน้าอยู่ในนา แถมมีรอยถูกตีที่หัวจนเลือดออก แต่ยังคงมีสติไม่สลบ พ่อผมจึงรีบวิ่งเข้าไปดู แล้วเรียกเมียลุงพลให้ได้สติ พอเมียลุงพลเห็นพ่อผม แกก็ทำหน้าตาช็อกมาก และก็ร้องไห้ ปากก็บอกว่า
ช่วยผัวฉันด้วย ช่วยผัวฉันด้วย
พ่อผมจึงถามว่า อ้าว แล้วไอ้พลมันอยู่ไหน เมียลุงพลก็บอกว่า
แกอยู่ที่คอกวัว ทางโน้น
พ่อผมจึงวางเมียลุงพลให้พิงกับกองฟาง แล้วรีบวิ่งไปที่คอกวัวอย่างรวดเร็ว พอไปถึงก็เห็นขาลุงพลโผล่ออกมาจากคอกวัว แต่ส่วนตัวถูกขี้วัวทับอยู่ ซึ่งพอไปถึงจึงรู้ว่าลุงพลได้เสียชีวิตไปแล้ว จากนั้นก็มีการไปแจ้งตำรวจและเมื่อเมียลุงพลแกตั้งสติได้แกก็เล่าว่าขณะที่แกกำลังหุงข้าวทำอาหารอยู่ในครัว ก็ได้ยินเสียงลุงพลร้องเสียงดังแกจึงรีบวิ่งออกมาดูก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังใช้จอบสับลุงพลอยู่เมียแกจงรีบวิ่งจะเข้ามาช่วยคนร้ายมันจึงทำร้ายแกจนสลบไป ผู้ชายคนที่มาทำร้ายลุงพลนั้นคือคนบ้าในหมู่บ้านนั่นเองซึ่งส่วนตัวก็ไม่ได้รู้จักกับลุงพลด้วย แต่เวลาที่เขาเดินไปที่ไหนในหมู่บ้านก็มักจะโดนชาวบ้านขู่ว่าเดี๋ยวให้ลุงพลมาจัดการเลยจึงทำให้เขากลายเป็นคนที่กลัวลุงพลมากๆส่วนวันเกิดเหตุเห็นเขาว่าคนบ้าคนนั้นเดินมาเห็นลุงพลซึ่งตอนนั้นลุงพลไม่ทันตั้งตัวนั่งหันหลังอยู่จึงได้จังหวะเลยฆ่าโดยที่ลุงพลก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย ซึ่งตามปกติแล้วศพที่ตายโหงจะไม่ให้นำเข้าหมู่บ้านศพลุงพลจึงสวดแค่คืนเดียวที่เถียงนาแล้วฝังไปเลย โดยมีคืนนั้นพ่อผมก็ไปฟังสวดด้วยพอกลับมาถึงบ้านก็เป็นเวลาประมาณ2 ทุ่มจากนั้นพ่อก็ออกไปหากบต่อเพราะไม่งั้นจะไม่มีอะไรกิน พ่อผมเดินหากบไปเรื่อยๆแล้วก็ได้กลิ่นสาบๆคล้ายกับกลิ่นลุงพลลอยมาตามลมซึ่งพ่อผมจำกลิ่นนั้นได้ดีแล้วก็ได้ยินเสียงคนเดินตามมาพ่อผมแกก็หันไปดูก็เห็นลุงพลกำลังยืนอยู่จริงๆด้วยในสภาพที่ไม่ใส่เสื้อสะพายของส่วนอีกมือถือฉมวกกำลังเดินตามพ่อผมมา พอเห็นอย่างนั้นแล้วพ่อแกก็วิ่งทันทีด้วยความตกใจซึ่งพอวิ่งไปแล้วหันมาดูก็ยังเห็นลุงพลแกวิ่งตามมาด้วย พ่อผมจึงรีบวิ่งกลับบ้านพอถึงหัวบันไดก็โยนทิ้งของไม่สนใจอะไรทั้งนั้นกระโจนขึ้นไปบนบ้านทั้งขี้โคลนเปื้อนขาแบบนั้น จนแม่เห็นจึงเข้ามาถามพ่อว่าเกิดอะไรขึ้นพ่อผมก็ไม่ตอบอะไรแต่แม่ก็เดาได้ว่าแกน่าจะไปเจออะไรมาเพราะแม่รู้ว่ายังไงลุงพลก็ต้องมา พอรุ่งเช้าพ่อผมจึงมาเล่าให้คนในหมู่บ้านฟังว่าลุงพลแกตามไปจับกบด้วยแต่ก็ไม่มีใครเชื่อหาว่าพ่อเมาจึงพาฝากไปเอง กระทั่งถึงเวลาก่อนจะฝังศพลุงพลสัปเหร่อก็มีการเปิดโลงศพลุงพลออกมาเพื่อทำพิธีล้างหน้าศพพ่อเล่าว่าเขาแทบช็อก เมื่อเห็นที่ขาศพลุงพลเปื้อนขี้โคลนเต็มไปหมด ทั้งที่ก่อนทำพิธีก็ได้มีการทำความสะอาดศพแล้วทุกคนจึงอ้าปากค้างกันแต่ไม่มีใครทัก แล้วพอหลังฝังศพเสร็จทุกคนก็เดินกลับบ้านตัวเองโดยมีความเชื่อกันว่าห้ามหันหลังกลับไปมอง คืนนั้นพ่อผมก็รีบขึ้นบ้านนอน เวลาผ่านไปสัก3 ทุ่ม ก็ได้ยินเสียงลุงพลแกมาเรียกพ่อว่า ไอ้พลจะไปหรือยังเหย ซึ่งเป็นประโยคที่แกมักมาเรียกพ่อผม พ่อผมแกก็กลัวมาก จนต้องหยิบเหล้าขึ้นมาดื่มย้อมใจ เพื่อข่มตาให้หลับ เป็นแบบนั้นอยู่ถึง2 คืนติดๆเลยทีเดียว พอคืนที่3แม่ผมซึ่งก็ได้ยินเสียงที่ลุงพลมาเรียกพ่อเมื่อคืนนี้เช่นกัน แกก็กลัวมาก จึงขอพาผมที่ตอนนั้นยังเด็กมาก เอาไปนอนที่บ้านตากับยายก่อน ส่วนพ่อผมแกก็กลัว แต่พ่อไม่สามารถไปด้วยได้ เนื่องจากต้องเฝ้าบ้าน เพราะกลัวเป็ดไก่ที่เลี้ยงไว้จะหาย เย็นนั้นพอแม่กับผมไปแล้ว พ่อผมกินข้าวเสร็จ ก็กินเหล้าที่ทำเองหมดไปเป็นไหไห ไม่เท่านั้นยังหอบไหเหล้าขึ้นมากินต่อบนบ้านอีกไหหนึ่งด้วย พอกินเหล้าย้อมใจจนเมาแกก็หลับไป ตื่นเช้ามาก็พบว่าตัวเองลงมานอนที่ชั้นล่างของบ้านเฉยเลย แถมที่ข้างกายยังมีแก้วเพิ่มขึ้นมาอีกใบหนึ่งด้วย แต่แกก็จำอะไรไม่ได้เลยจริงๆ พอคืนที่4พ่อเลยลองไม่กินอะไรดู แต่ไม่ได้เล่าให้แม่ฟังนะ เพราะพ่อกลัวแม่จะเป็นห่วง พอหลังฟังวิทยุเสร็จก็ปิดวิทยุ แล้วก็ได้ยินเสียงคนเดินมา แล้วก็ได้ยินเสียงเปลดังแอดแอดพ่อจึงกลั้นใจตะโกนบอกว่า
เฮ้ย ตายไปแล้วก็อยู่ใครอยู่มัน อย่ามาหลอกกันสิ กลัวนะโว้ย
พอสิ้นเสียงเปลก็เงียบไป แล้วก็ได้ยินเสียงคนพูดกลับมาว่า วันนี้ไปไหมเสี่ยวพลไปไหมวันนี้ พ่อผมก็ขนลุกซู่ รีบยกเหล้าขึ้นดื่มดับความกลัวก็จะให้หลับไปเลย พอวันที่5จึงตั้งใจว่าถ้าวันนี้เจออีกจะไม่อยู่ที่บ้านหลังนี้แล้ว ว่าจะหนีไปกรุงเทพสะให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย ไปตายเอาดาบหน้าดีกว่า ตกดึกคืนนั้นพ่อผมก็ยังไม่กินเหล้าแต่พอขึ้นนอนก็ได้ยินเสียงเดินมาอีก และเสียงคนเดินมาที่ใต้ถุนบ้าน จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นเสียงเปลแกว่งไปมา ดังแอดแอด พ่อก็เลยคิดว่าเป็นไงเป็นกัน ก็เลยก้มมองที่ช่องว่างของพื้นกระบาลจากบนบ้าน ปรากฏว่าเห็นแต่เปลแกว่งเอง แต่ไม่มีคน พ่อจึงล้มตัวลงนอนแล้วตะโกนบอกไป
อย่ามาแกล้งกันสิ อย่ามาแกล้งกันเลย
แล้วก็ได้ยินเสียงตอบกลับมาจากลุงพลว่า เสี่ยว กูตายแล้ว มึงยังจะรังเกียจกูอีกหรอ พ่อแกกลัวมาก โดยระหว่างนั้นก็ยังได้ยินเสียงเปลแกว่งอีก ดังแอดแอดตลอดเวลา แกจึงลุกขึ้นมาส่องดูอีกที ก็ไม่เห็นมีอะไร มีแต่เปลแกว่ง แต่พอกำลังจะผงกหัวขึ้น หน้าลุงพลก็โผล่มาที่ร่องกระบาลทันที เห็นลูกกระตาแกเต็มๆพ่อผมถึงกับตกใจหงายหลัง เป็นลมสลบไปเลย เช้ามาก็เป็นไข้ และเมื่อแม่ผมกลับมาก็ให้คุณตามารับไปเก็บของในบ้าน แล้วไปส่งขึ้นรถไปกรุงเทพเย็นนั้นเลย พ่อบอกว่ายอมรับเลยครับ ว่าขืนอยู่ต่อไม่ไหวแน่หนีเข้ากรุงเทพเลยดีกว่า ดูสิยังจะตามมาได้อีกหรือเปล่า